ต่อไปก็ ผมจะเอาตัวงานขนาด เอ่อขนาดสามเซนมาให้ดูบ้างดีกว่านะ เพราะว่าที่ให้ดูที่ผ่านมานี่ก็เป็นขนาด สามจุดเก้า เซนนะ เพราะมันชัดเจนดีใหญ่ชัดเจนดีนะ เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาขนาด สามจุดเก้า เซนเอ๊ะเอาขนาดสามเซนมาเปรียบเทียบกับสามเซนให้ดูว่ามันมีความ แตกต่างกันยังไงนะ ขนาดแล้วก็ detail ความชัดเจนต่างๆนะ อ่า อ่า นี่ อ่ะ ให้ดูอันนี้นะ เห็นไหม อันนี้ขนาด สามจุดเก้า เซนกับสามเซนเห็นไหม อันนี้บอลทอง ให้ดูว่ามัน มีความแตกต่างกันขนาดไหนนะ เรื่อง detail ความละเอียดต่างๆนะ อันนี้สามเซน นะพลิกซ้ายพลิกขวาให้ดู อ่า ดูใกล้ๆ อ่า เห็นไหม อันนี้สามเซนนะ แต่จริงๆถ้าเกิดไม่บอกว่าสามเซนแต่ดูแค่รูปอย่างเดียวอย่างก็ไม่ไม่รู้หรอกว่ามันคือสามเซนนะ ก็คิดเข้าใจว่ามันก็คือ สามจุดเก้า เซนเหมือนกันแหละนะ อ่า ถ้ายิ่งถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วยนะ ถ่ายเป็นภาพนิ่งด้วยนะ ยิ่งไม่รู้เรื่องเลยนะว่ามันเป็นขนาดอะไรนะ เพราะทุกอย่างมันเหมือนกันจริงๆนะเล็กกับใหญ่เนี่ยเหมือนกันจริงๆ ต่างแค่ขนาดอย่างเดียว แต่ความละเอียดนะความละเอียดปาณีตต่างๆ detail ต่างๆนะเหมือนกันทุกอย่างเลย นะ อ่า เห็นไหม อันเนี้ยขนาดสามเซนเห็นไหม อารมณ์ดูแล้วไม่แตกต่างกับ สามจุดเก้า เซนเลยนี่เอา สามจุดเก้า เซนมา ให้ดูปั๊บใหญ่บึกเลยเห็นไหมเนี่ยพอมาเทียบกันเห็นไหม จริงๆแล้วไม่แตกต่างกันเลยเห็นไหม อ่า เห็นไหม เห็นไหม อ่า มีมี มีแสงลอดมาจาก ต้นไม้ด้วย <laughs> มาส่องโดนที่ชิ้นงาน นะ ได้บรรยากาศธรรมชาตินะ นั่งถ่ายคลิปใต้ต้นไม้นะ อ่า อ่า เห็นไหม ขนาดดูขนาด แต่ดู detail ต่างๆไม่ได้แตกต่างกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูใหม่ เอาเป็นบรอนบ้างนะ บอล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  เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อ่า บอลอยู่ตรงไหนอ่ะ อ่า อันนี้บอล อันนี้บอลผมลองเอา องค์สามเซนเนี่ยผมลองเอาสีดำมาใส่นะ อันนี้บอลสามเซนเหมือนกัน นี่บอลสามจุดเก้าเซน อันนี้เป็น เอ่อชุบ เอ่อชุบนาคนะ หรือชุบพิงโกนะ อ่า ก็ลองมาใส่ เอา อันนี้เป็นตัวทดลองไง ก็เลยลองเอามาใส่ดูนะ แต่ให้ดู detail ต่างๆ เปรียบเทียบนะว่ามันเป็นยังไงนะ จริงๆแล้วมันเหมือนกันเลยนะ เห็นไหม เหมือนกันเลย นะ นะ อ่าแต่ถ้างานดูแบบเป็นงานเป็นงานไฟอาร์ตเป็นงานแนวเก็บสะสมนะแนวเก็บสะสมเนี่ย ผมว่างาน งานขนาดเนี้ย สามจุดเก้า เซนเนี่ยมันเต็มตาดีส่วนตัวผมนะอันนี้คือความรู้สึกของตัวผู้สร้างสรรค์นะรู้สึกว่า สามจุดเก้า เซนเนี่ยเป็นไซส์ที่ ที่สวยงามที่เหมาะเจาะแบบเวลาเราดูด้วยตาเปล่าเราเนี่ยนะเราจะเห็น คือจะเห็นชัดเจนอะเห็นความงามเห็นเส้นเห็นต่างๆที่ผมตั้งใจเนี่ยที่อยากจะโชว์เนี่ยมันเห็นได้ชัดเจนเต็มตานะ เหมาะกับการสะสมเป็นงานคอลเลกชันสะสม นะแต่งานเล็กๆอย่างเงี้ยนะ สามจุดเก้า เซนเนี่ยอันนี้ ผมมันก็เป็นงานเนี่ยเหมาะกับการสะสมเหมือนกันแต่ผมว่าที่เหมาะที่สุดก็คือเอาไปเอาไปใช้ติดตัว <laughs> ใช้ติดตัวเพราะเขาเล็กนะเขาเล็กแล้วเขาก็สามารถติดตัวใส่กรอบแขวนคอได้พกติดตัวได้สบายนะสบายไม่ไม่ไม่เทอะทะนะขนาดไม่เทอะทะนะ อ่าเล็กๆในขนาดไม่เทอะทะ นะแขวนคอไปก็โชว์ได้ทั่วโลก <laughs> นะเดินทางไปไหนคือโชว์เขาได้ทั่วโลกเลยนะ งานผมนี่โชว์ได้ทั่วโลกแน่นอนมั่นใจมากๆเลยนะ นะแต่อันนี้ควักออกมานี่ก็โอ้โห สวยเต็มตาเลยขนาด สามจุดเก้า เซน นะ อ่า แต่บางคนก็ชอบนะผู้ชายเนี่ยบางคนชอบขององค์ไซส์ประมาณขนาดนี้โหยมันเด่นนะเวลาเดินไปไหนนี่คนมองปั๊บแล้วมันมันเห็นเลยอะว่าเฮ้ยมันรูปอะไรอะไรยังไงมันเห็นเลยไงนะอ่าแต่ที่องค์เล็กอาจจะต้องเพ่งพิจารณาหน่อยนะดูระยะใกล้ดูดูระยะไกลๆอาจจะพิจารณา เพ่งพินิจหน่อยนะ ว่ามันคืออะไรนะ แต่ถ้าเกิดองค์ใหญ่อย่างนี้นะ อ่าก็เด่นเลยนะเด่นเลยถ้าไปคล้องคอก็เด่นเลยสามารถคล้องคอได้ทั้งสองชิ้นนั่นแหละนะแล้วแต่ความชอบนะ อ่าแต่เด่นแบบองค์ใหญ่นี่เด่นนะอ่าเปรียบเทียบให้ดูขนาดแล้วนะ อ่าแล้วก็ลืมไปอย่างหนึ่งวันนั้นที่ผม เอ่อให้ดูรายการชุบทองหน้าชุบทองหลังนวะกับหน้าเงินหลังนวะนะเอ่ออันนั้นเป็นขนาด สามจุดเก้า เซนใช่ไหมผมลืมไปว่าขนาดสามเซนของผมมันมีมันมีหน้าเงินหลังนวะอยู่ นะก็เลยจะมาเปรียบเทียบให้ดูอันนี้คือสามเซนนะ อ่านี่สามเซนทั้งคู่เลยนะอ่าเมื่อเมื่อคราวที่แล้วคลิปที่ผ่านมาก็ ให้ดูแต่ขนาด สามจุดเก้า เซนที่เป็นเอ่อ หน้าชุบทองหลังนวะนะพอตัวอย่างของ หน้าชุบเอ๊ะไม่หน้าเงินหลังนวะนี่ผมไปสลับกับรายการอื่นแล้วก็เลยไม่ได้เอามาดูนะ ก็เลยอันนี้ก็เลยเอา อันนี้ขนาดสามเซนมันมีอยู่ผมลืมไปก็เลยเดี๋ยวเอามาเปรียบเทียบให้ดูเลยว่าสองรายการนี้เป็นยังไงนะอ่าแต่นี่เป็นเป็นขนาดสามเซนนะ เห็นไหม ผมถึงต้องย้ำไง <laughs> นี่สามเซนนะนะเพราะว่ามันพอดูดูดูแล้วเนี่ย มันถ้ามันไม่มีถ้าไม่มีไม่มีขนาดเปรียบเทียบเนี่ย มันจะเขาจะมันจะไม่รู้ไงไม่รู้ขนาดจริงไงว่านี่คือสามเซนหรือ สามจุดเก้า เซน นะ อ่านี่คือ สามจุดเก้า เซนเอ้ยไม่ <laughs> ขนาดผมยังพูดผิดเลยอันนี้คือสามเซนเออสามเซนนะ อันนี้หน้าชุบทองเห็นไหม เขาจะเป็นประมาณนี้หลังนวะหน้าชุบทองหลังนวะนะแต่หลังนวะเนี่ยบางทีอาจจะมีอาจจะเข้มบ้างอ่อนบ้างนะเป็นดำเลยก็มีนะแล้วแต่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะอันนี้ดำเลยเห็นไหมอันนี้จะออกดำๆเลย นะ อันนี้เขียนข้างหลังแล้วด้วยเขียนข้างหลังแล้วด้วย นะอันนี้ดำเลยเห็นไหมพอดำปั๊บก็จะขับ เขาจะขับความขาวขึ้นมาเลยขาวสว่างวิ่งเลยเป็นสีขาวธรรมชาติอะนะสีสีเงินธรรมชาติเลยคือไม่ได้ไปทำผิวอะไรเขานะเขาจะขาวอย่างนี้เลย แต่ผมจะเคลือบให้นะจะเคลือบเซรามิกให้ด้วยนะพวกเงินขาวพวกนี้เพราะว่าพวกนี้มันจะดำเงินรับประกันอะไรยังไงมันก็ดำอนาคตอะเก็บไว้ต้องมันต้องเก็บแบบ ซีลไม่ให้โดนอากาศจริงๆอะพวกนี้ก็ถึงจะอยู่อย่างนี้เขาอยู่ถึงจะอยู่ขาวอย่างนี้ตลอดเวลา แต่ถ้าเขาโดนอากาศอะทิ้งไว้แบบไม่ซีลไม่ไม่ไม่ซีลเนี่ยมันจะดำมันจะมีความดำได้มันจะหมองได้นะแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเคลือบเซรามิกให้เพื่อกันดำนะอ่าอันนี้เป็นเนื้อเงินเลยนะเป็นเนื้อเงินแท้ๆเลยนะ อ่าเนื้อเงินแท้ๆเลยนะราคาจองก็เลยจะแพงกว่า ราคาจองก็เลยแพงกว่าที่เป็นชุบทอง นะ อ่าราคาจองก็เลยแพงกว่านิดหน่อย นะแต่คุ้มมากที่เป็นตัวเนื้อเงินนะคุ้มมากนะ อ่าเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเงินโลหะเขาแพงนะ ยิ่งทองแพงแค่ไหนเงินเนื้อไอตัว silver เนี่ยมันก็จะแพงตามเป็นเงาตามตัวเลยนะ อ่านี่ให้เทียบให้ดูทั้งสองรายการเลยนะทั้ง ขนาด เออทั้งรายการ หน้าชุบทองหลังนวะและหน้าเงิน หลังนวะนะ นี่ขนาดสามเซน อ่า เห็นไหม ละเอียดละออเหลือเกินงานมีความละเอียดสูงมากนะ อ่า อ่าก็ถ้าตาลายก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าเราจับไปมือเราบางทีก็ไม่นิ่งหรอกนะ อ่าจับไปพลิกซ้ายพลิกขวาเพื่อให้เห็นดีเทลนะ อ่า อ่าแต่ผมว่ามันยังไงผมว่ามันก็ดีกว่าเราเราดูภาพนิ่งอะนะภาพนิ่งมันไม่เห็นมิตินะ มันไม่เห็นมิติความลึกการทับซ้อนเส้น เงาต่างๆมันไม่เห็นนะ มันจะดูมันจะดูมิติจะสู้ดูวิดีโอไม่ได้นะภาพนิ่งนะ แต่อาจจะตาลายนิดนึง <laughs> อ่ะอันนี้สามเซนทุกคนก็รู้แล้วนะว่าสามเซนโอ้โหมันก็ไม่ธรรมดานะ สามเซนนี่ก็คือโอ้โหไม่ได้ ความละเอียดไม่ได้แพ้เลยไม่ได้แพ้องค์ใหญ่เลยนี่ให้ดูอีกอันหนึ่งอันนี้ก็สามเซนชุบทอง โอ้โห สุดเลยนะสุดเลย เห็นไหม อ่า ชุบทองนี่ผมว่าเหมาะกับสภาวะนี้จริงๆนะทองแพงจริงๆนะทองแพงจริงๆนะโอ้ยอันนี้ก็ น้องๆทองคำเลยนะอันนี้ชุบทองคำนะ <laughs> เออนี่ชุบมันก็คือทองเลยนะแต่แค่แต่เป็นทองบางๆไงคือเป็นการชุบทองคำอ่ะแต่มันเป็นทองบางๆมันมันไม่ได้แบบเป็นทองทั้งชิ้นโลหะทั้งชิ้นเป็นทองเลยแต่นี่คือเอาทองคำมาเคลือบด้านหน้านะแต่ถามว่ามันคือทองไหมมันก็มันก็คือก็คือทองแหละนะเป็นทองบางๆที่ที่เคลือบอยู่ด้านหน้านะอืม เห็นไหม นะ โอ้โหเหมาะกับสภาวะนี้เลยทองกำลังแพงนะโอ้โห สุดยอดความหรูหราเลยนะ สุดยอดความหรูหราเลย นะถ้าใคร พลาดรายการชุบทองนี่ก็นึกเสียดายแทนนะ <laughs> สวยมากเลยนะถ้าใครอยากจะสั่งจองก็ยังเข้ามาสั่งจองกันได้อยู่นะรายการชุบทองรายการอื่นๆก็ยังสามารถเข้ามาสั่งจองกันได้นะ อ่า นะสวยมาก นะ โอ้เล็กกับใหญ่นี่ไม่ได้ต่างกันเลยเห็นไหม อ่า อ่ะต่อไป